แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ต้อง
ให้นิ่งๆก่อน
นี่ตก ตม อะไรอ่ะ
ไป
ไหนดิจิ้มดูจิ้ม
ปอหน่อย ยิ้มหวานไหน ยิ้มหวานนะปอหน่อย ยิ้มหวานไหนยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย โอ้ยยิ้มหวานไหนไหนห้ากันห้ากันท่าห้ากัน
มาหากัน
เอ อ
ห้ากันสองคน
เอออันนี้ห้ากันนี่นะ แมว
ตุ่ม แมวเนี่ยเนี่ย
ยังยิหวาไปจะไปเล่นกับขู่ไหน
อืม ไหนอายิหวานรีวิวหน่อยอ่ายิหวาคุยหน้ากล้องหน่อย
เนี่ย และนี่คือก้อนของน้องค่ะ
เฮ้ย ทำไมต้องเออนี่รีวิวก้นอ่ะรีวิวก้นหน่อยเออ
อันนี้รีวิวก้อนของน้อง
เออ เร็ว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 รีวิวก้นหน่อยอย่าเขินค่ะอย่าเขินเดี๋ยวพ่อถือกล้องให้
อันนี้รีวิวก้น
ก้นไข่บอกพ่อ
อันนี้รีวิวก้นก้นก็ใหญ่ก้นน้องค่ะ
ก้นไข่ อ้าวหมูไว้เออ
นี่คือก้น
เอ้ยห้ามดม
ก้น นี่คือก้นปองๆ
อืม
นี่คือ อันนี้คือที่ดาวสุดใหม่
ยี่ว่าหมูไว้ทำอะไรอ่ะหมูหมูหมูไว้ไปกำควางจานลูก
ตุ่ม
วันนี้กำควางจานครับ
ตุ้ม
อืม
ตุ่มแม่คือ หมอนตุ๊กตา เล่ากา มีหมอนโดเรมอน มีผ้าห่ม
หมอนนี่แกนเป็นร้อยกันมาหมู
เกมร้อย
ลาย เสีย แล้วก็มีโทรศัพท์แม่ อันนี้ดูโดนโดนมีผ้าห่มหมี
เออครับ
มีผ้าห่มหมี ผ้าห่มหมี
อืมไหนรีวิวนั่งรีวิวพ่อผมเออนั่งรีวิวหมอนเอาเอาหมอนมารีวิวให้พ่อ
บุตร
เอาไหนมาเออไหนหมอนที่บอกให้ลูกแกไหน
อะไรมัน
อ่าหมอว่าเอาหมอนมารีวิวหน่อยเออ มาเลย มารีวิวใกล้ๆกล้องเร็ว
จะออกไป
อืม เออมาตรงนี้อ่ารีวิวดีๆขยับออกไปนิดนึง ขยับออกไปห่างๆไม่งั้นจะไม่เห็นอ่ะรีวิวหน่อย
แน่แค่ที่นอน
เออรีวิวคือที่นอนอันนี้คืออะไร
ที่นอนนี่ครับตัวที่
อันนี้
หมอนมีหมอนมีออกกำลังกายหมอนอยาก
หมอนอะไร เออ
นอนได้ด้วย
เอานอนดีด้วย
นี่คือที่นอนแต่ไม่ใช่ที่นอนนะที่นอนเยอะแน่ อันนั้นไม่ใช่ที่นอนอันนั้นคือพื้น อันนี้ที่นอน
ไหนหมูไว้ล่ะหมูไว้รีวิวหมอนให้พ่อหน่อย
นี่
เออเอาหมอนมารีวิวหน่อย
เอาไป วันนี้ เอาดิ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 เชเด็ด เสียงเด็ด
ดัง นั่นนี่ อยากวิ่ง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 อยากวิ่งแต่วิ่งวิ่งแค่
เช เด็ด เชเด็ด
เพียงเด็กอยากวิ่งอยากวิ่ง
นี่
เดี๋ยว ใครให้นอนแบบนั้น
บ้านดู บ้านดูดูดู อะไรเนี่ย หนูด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 ู
<laughs> มันละเริงมันไผ่ฮะไอ้ไว้ละเริงมันไผ่ครับ
เอาไว้ ตัว
ก็
ตม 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 ตม
เอ้ยเดี๋ยวขอจะฮักมาดีเล่นกัน เลนส์นี้มันนิ่งกว่ากันมันโฟกัส
แม่นอนนอน
เข้ากว่า กันสั่นมันดีกว่า
แม่แม่อยู่ที่นี่ก็แม่ทำใช้แบบนี้
อืม ไงครับ
ทำแบบนี้ถ้าแต่ที่ที่ขอแม่
น้อยเนาะ
แม่ทำทำหัวนี่ครับนะแม่ ทำก็จริง
อืม เดี๋ยวลุกขึ้นมาหมวย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยโอ๊ย
ตาดูถูชอบบอก
ไหนร้องร้องเพลงมัดให้พ่อฟังหน่อย
น่าจะรู้ถูชอบบอกเพลงอะไร
เพลงมัด
น่าจะรู้ถูชอบบอกเพลงอะไรนะ
เพลงมัดของโรงเรียนน่ะมันร้องจะไร
เพลงมาอะไรแล่
เพลงโรงเรียนเนี่ยที่เป็น
แล่ แล่
ฟ้าน้ำเงิน
แล่ แล่
ร้องยังไงก่อน
แฝ่น้ำเงินแดง
น้ำมือ
เออน้ำเงินอะไรนะน้ำเงินขาวอะไร
แดง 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 อย่าพอโทรศัพท์บอก
ไม่ร้องให้แม่ฟัง
อืมครับไปก่อน
อย่าพอโทรศัพท์บอก
ไอ้หมูจะพอไหน ฮะ
ร้องตอนไหน
เออ
เพลงโรงเรียนอ่ะเพลงโรงเรียนที่ร้องตอนเคารพธงชาติร้องยังไง
พ่อเพโรโดดีทุกคนโดดีโคดาวนะอยู่
ตายลงห้า
โอ้โหแต่ดีทุกคนเด็กๆทำไมทุกเธอทุกเธอบัดโดดี มาดูนี่พี่มาดูดีดิ
อ่ะหมวยแนะนำตัวให้พ่อฟังหน่อย
แนะนำตัว
ไอ้หมวยแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัว นู่นนี่พี่มาดูดิ
แนะนำตัวก่อนสวัสดีครับ
แนะนำตัว แนะนำตัวนู่นนี่นู่นนี่
อยู่ในตู้เย็นไม่ได้อุ่นแต่จะกินข้าวหมูแดงก็ว่าขนมเส้น
ข้างบนเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่บ้านหนูโพธาวิดีโอ แม่บ้านหนูโพธาวิดีโอ
โอเค แต่อุ่นก่อนนี่มันเป็นน้ำแข็งไง มากินขนมเส้นกะ
น่าจะ
เออไปกินขนมเส้นก่อนลงไปกินตัวยาเลยไป
น่าจะ